สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดินเด้อจ้า มื้อนี้เราก็มาเรียกปลาฮึกซ้อนฮึกใส่เนาะฮอไปเอ็นยามมาตื่นบ่หันเนาะพี่น้องมาเรียกซอยกันคณะผู้ใดมาคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อมามาเรียกปลากันเลยได้หลายอยู่ ปลาหลายเติบปลาหังปลาซิวหังปลาปกปลาโกยปลาดุกปลาคอเนาะพี่น้องเรียกซอยกันเฮิงเติบพุ่นเนาะสังยีเสร็จอะเนาะเรียกใส่กันไปเรื่อยๆเนาะ มาจ้าเรียกปลาอย่างรวดเร็วเด้อพี่น้อง อันมื้อนี้เขาก็ตักบาตรทำบุญเนาะวัดเนาะ ก็ได้เอาบกปลาเดี๋ยวไปให้ไปใส่บาตรนะเรียกปลาก่อนเรียกเอาตัวใหญ่มันออก สักค่อยเรียกปลาซิว เรียกตัวใหญ่ปลาหม้อปลากดปลาดุก ปลาโลดปลากุยปลาสุเสียมีหลายปลาหังเน่าเดหังบ่เน่าเด ซูเสียอันเจง ปูบ่ได้มื้อเนี้ย ห้อยก็บ่ได้ได้แต่ปลา พอดีเมื่อคืนนี้ฝนมันตกนะมันก็เลยลงหลายเติบแดพี่น้อง เรียกไปมันนี่ก็ได้ปลาซิวแล้วมันนะนะในกระมังนะเข้มอีเล่ดำปีปี อืม ปลาซิวนะปลานะอ๋อก็ก็ได้อยู่ปลาใหญ่ไหนนะเนาะ นั่น ขาวไปแล้ว ได้หลายอยู่ ได้หออยู่หอกินเด้อพี่น้อง แต่บ่หันได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เบิ่งเอาเพราะว่าเฮาไปเฮ็ดงานก่อนหน้าเฮานะได้ตั้งกลางกะละมังปลาเบิ่งได้พี่น้องนะ หลายอยู่หอกิน มาเรียกปลาซิวต่อกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะว่าเบิดง่ายกว่าปลาซิวนะได้หลายเด้อ นะปลานี่ก็ได้หลายปลาใหญ่ปลานั่นก็ยังออกบ่เบิด มานอยู่เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนมันตกนะ มามาเรียกซอยกัน เด้อเรียกซอยกันเด้อ ขี้หญ้ามันหลายก็เลยต้องเรียกดีๆนะพี่น้องบ่ซั้นขี้หญ้ามันอีเต็มเฮาเอาไปเฮ็ดส้มปลาจอมเนาะ เรียกอีเฮิมเติบหุ่นเนาะสั่งอีเซตอีน้องเรียกต่อกันมาเรียกซอยกัน พาเบิ่งปลาดุกก่อนเนาะเบิ่งปลาดุกก่อน โอ้กะลาดออกไปแล้วปลาดุกก็หึ ตายตายตาย จับไปล้างมันนะวะ เออ จะไปล้างนะ เน่าเหียปลาเฮาอะ ฮู้เนาะ ปลาดุกโตบ่ใหญ่ ปลาอันนั้น ปลาซิว ปลาโลด ปลาสุเสียอันเสงเนาะ หลายอยู่ หออยู่หอกิน มื้อนี้เฮาก็ไปเฮ็ดส้มปลาจ่อมเนาะ ปลาซิวเนาะ หลาย หออยู่หอกิน นี่ เบิ่งเลย ฮู้เนาะ ตั้งกลางกะละมัง ปลาซิวเฮาก็ไปบีบขี้มัน มื้อนี้เฮาก็ไปเฮ็ดส้ม ปลานี่เฮาก็อีไซ นี่เฮาก็ใส่ตู้เย็นเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง มื้อนี้ก็มาไซ้ปลากันเด้อ ไซ้ปลาเก็บใส่ตู้แล้ว คันถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ ช่องบ้านฉันสวรรค์บนดิน ไซ้ปลาแล้วอาบน้ำไปเฮ็ดงานแล้ว บ่ทันได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝากแด่เด้อ บ๊ายบายจ้า ไปอาบน้ำแล้วจ้า